เออ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนกอค่ะ ค่ะนกอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีหลอกค่ะผีหลอกเพิ่นบอกว่า
ผีนัด
นัดหลอกจังซี่บ่ค่ะ
หลอกเออผีบอกนัดหลอก
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหลอกนกอ
จ้ะ
จักมื้อใดเจอกันเพิ่นว่าจังซี่บ่ค่ะ
จ้ะเว้าแบบนั้น
อืมค่ะเรื่องราวความฝันของนกอเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ไปรับชมรับฟัง
<laughs>
เอานำกันเนาะค่ะนกอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมันนี่ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับนักกอค่ะ เพราะว่านักกอนี่บ่ได้มาเอาเฮิงนะเนาะค่ะเนาะ
ถึงแล้ว
ค่ะ
ฝันติดต่อฝันมาเรื่อยๆ
ค่ะทีมส่วงหลายเติบเนาะนักกอบางหันเนาะ
จ้ะ
ค่ะเฮิงเติบ
ฝันต่อซุมื้อก็ยังฝันอยู่
ค่ะมามื้อนี้เพิ่นก็ฝันแล้วเพิ่นว่า
ฝันเก่า ฝัน 2-3 มื้อ
ฝันจังไดนักกอ
ฝันว่าตอนเจ้าของมื้อก่อนไปกินเหล้าเพิ่นเอิ้นมาโทรมาเนาะญาติพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เพิ่นโทรมาให้ไปเล่นไปกินเนื้องัว
อืม
กินเนื้องัวแล้วกินเบียร์กินเหล้าเมาบาดนี้ แม่ใหญ่จ่อยเอาเบียร์มาเป็นลังเมา ในความฝันน่ะ
ค่ะ
บ่ทันตอนฝันในฝันน่ะนะ
อืมนะนักกอนี่ฝันว่าเขาเอาเบียร์มาให้กิน
บ่า นี่พอมาฮอดเรือนบัดนี้มาฮอดเรือนแล้วมานอนฝันบัดนี้
อืม
มานอนฝันว่าในทางไปบ้านน่ะ
ค่ะ
ระวังเด้อเตรียมตัวรับไว้ดีๆเด้อเจ้าซำเจ้านี่
เพิ่น
หยังล่ะเขาว่าว้ายจักอิหยังล่ะเขาว่า
อืม
บ่ทันได้รู้ล่ะเพิ่นว่าผีอะเพิ่นว่านะเพิ่นเว้านะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นบอกอิหยังล่ะน้องว่า2-3ทุ่มแล้วจักเท่าใดล่ะสิพ้อเพิ่นว่าจักมื้อใดล่ะสิพ้อข้อยเขาว่าสิพ้อมื้อใดล่ะสิพ้อเจ้ามื้อห้วยเตรียมตัวให้ดีระวังไว้ดีก็แล้วกันน่ะเพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
ผีเพิ่นเว้านะ
ตัวนี้เป็นผี
เป็นผีเลยผีตายอีหลีนี่ล่ะเพิ่นเข้าฝัน
อืม
ผีหลอกเลยจ้ะ2 ทุ่มเพิ่นว่าน่าสิพ้อข้อยจักมื้อใดล่ะยามใดล่ะข้อยว่า มื้อใดล่ะบ่รู้แล้วบ่ทันรู้เรื่องบ่ทันมาบอกเพิ่นว่า จักมื้อใดล่ะขอแต่ว่าให้เตรียมตัวระวังให้ดีๆเพิ่นว่า
สองทุ่มสิพ้อกันเจอกันจังสิบ่
บัดนี้เขา ว่า 2 ทุ่มแล้วแต่ห้วยเดี๋ยวเจอแท้น่ะบัดนี้เพิ่นเว้าขึ้นเลยเดะ2 ทุ่มหรือ3
ค่ะ
ทุ่มเนี่ยเพิ่นว่า
ค่ะ
รู้แล้วเพิ่นว่าเจอแท้น่ะเจอข้อยแท้น่ะเพิ่นว่าในฝันนั่นผีนั่นเว้าน่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะผี
เออ
เพิ่นว่าผีผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ
เออ ผีผู้ชายผีผู้ใหญ่บ้านยังว่า
โอ้ผีพยาบาลอย่างดี
เออเพิ่นบ้าน้ตูมนั่น
โอ ค่ะอยู่บ้านตูม
เออ
อืม
ฝันบัดเพิ่นบอกย้านเนาะข้อยหือว่าข้อยบ่เคยรู้จักกันคือจะหันมาน้อข้อยว่า
ค่ะ
บัดนี้ยามค่ำยามคืน2 ทุ่มข้อยก็ว่าน่ะ
ค่ะ
จักสิหันเที่ยวไปเที่ยวมาคันมีงานมีหยังเขาโทรมาเฮ็ดจั่งใดน้อว่าด้วยความเพิ่นย้าน
อืม ค่ะ
นี่เพิ่นก็ว่าจักมื้อใดแล้วระวังไว้ดีๆเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออ2 ทุ่ม3 ทุ่มนี่บ่ว่า จักแต่มื้อจักตอนใดล่ะเพิ่นว่า
สิพ้อกันแบบใดเพิ่นว่า
เออเพิ่นสิหลอก
โอ้เพิ่นแบบว่า สิหลอกความหมายของเพิ่นว่าสิหลอก
เออเพิ่นสิเฮ็ดให้เห็น
โอ้ ผีนั่นเพิ่นว่า จักมื้อใดดอกสิเจอกัน
อืม จักชั่วโมงใดจักเวลาใด
จักสมเวลาใด
เออ
ปกติแล้วเดี๋ยวข่อยก็สิไปหลอกเจ้าจังซี่บ่
เออ
อื
เขาว่าความฝันระวังตัวให้ดีเด้อก็เลยตื่นหูเมื่อปุ๊บปั๊บลุกขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เฮ้ยๆว่าปลุกไปจั่งใดอย่าพอไหว ผีพยาบาลสิหลอกข้อย
ผีพยาบาลสิไปหลอก
เออเพิ่น
ไปหลอกก็ยังบอกไว้อยู่
เออเพิ่นบอกข้อยไว้ข้อยย้าน
โอ้ค่ะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดเด้อผีหลอกผีบอก
ผีหลอกผีบอกเนาะ
2 ทุ่มก็ 20 นาฬิกาเนาะ
ค่ะ สองทุ่มกับ20 นาฬิกา
เออมันบ่ส่ำนี้ติ2 ทุ่ม3 ทุ่มนี่ล่ะ
สองทุ่ม บ่สองทุ่มกับสามทุ่มเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
เออ จักเวลาใดก็คันเวลายามก็เที่ยงคืนตี
จักเวลาใด
1เนาะ
ประมาณนี้ละเพิ่นว่าบ่โอ
เนาะ เออ คันบ่ตี
้
1ก็2 ทุ่ม3 ทุ่มนี่เนาะ
ค่ะผีหลอกเพิ่นท่าบอกว่าเพิ่นสิไปหลอกเนาะ
อืม
ต้องเจอกันเพิ่นว่า
แม่นช่วงคันยังหนักยังคันมันดึกก็ตี 1เนาะ
ค่ะประมาณนี้เนาะ
ตี 1อือ ตี 1เราสิเอาจั่งใดล่ะตี
อ๋อ
1บาดให้แปลเป็นเลข
ตีหนึ่งหรือว่าสองทุ่มเพิ่นว่าเจอกันจังซี่บ่
เออ 2 ทุ่ม3 ทุ่ม
สองทุ่มนี่ก็สิ
20 เนาะ
20 นาฬิกาแล้ว
เลข2กับเลข0เนาะ
ค่ะ 20
2 ทุ่มก็ 20เนาะ
ค่ะ
20 นาฬิกาก็20ตั่วเนาะ
แม่นค่ะ
20เอาเลย2002นั่น
20เนาะ
บ่
20บ้านนี้ก็2002บ่ต้องเอาเพิ่นสิตัดเอาเองเพิ่นดอกบ้านนี้ก็อีหยังประมาณสามทุ่มจังซี่บ่
เออได้กับ เออกับเออ 3 ทุ่ม
สามทุ่มนี่ก็สิเป็น
30
21นาฬิกา
เออ21 เออ
โตสองทุ่มมัน20บ้าน
เออๆแบบนั้น
ก็สิเป็น21เนาะ
เออ 21
โอ้
กับตี 1นี่มันสิเป็นตัวใดบาด
21
เออ
21ค่ะ
แม่น ตี 1นี่ ตี 1
ตีหนึ่งนี่เป็นตัวนี้มันเป็น
เออ
21กับสามทุ่มเนาะ
เออตี 1บาด
มันเป็น25บ่ฮึ
ตี 1 ยี่ 2 ทุ่ม 20เนาะ
อืม
บัดนี้
เอ้า
2 ทุ่มถ้า20 3 ทุ่มก็21เนาะ4 ทุ่ม4 ทุ่มก็22 5 2 ทุ่มเออเดี๋ยวก่อน2 ทุ่ม <laughs> 2 ทุ่ม20
ผู้ ผู้อันนี้ก็บ่รู้จักคือกัน
3 ทุ่มก็ 21 4 ทุ่มก็ 22
โอ้ย อืม เอาตามนักกอสิพาเว้าไป
เออ 5 ทุ่ม5 ทุ่มก็23
ค่ะ
6 ทุ่มมัน
24
24
เอ้ย25 บ่มีเนาะ
ตี 1 25เออ
ค่ะ
25
อ่ะ25 เนาะค่ะ
เออ 25
25เนาะ
แม่น
อืม ค่ะ25
อืม
เพิ่นก็มาบอกว่าสิเจอกันเนาะ
อืม ในความฝัน
บ่สองทุ่มสามทุ่มก็ตีหนึ่งจังสิบอกเพิ่นว่า
เนาะเออ
อ๋อ
เจอแต่ดึกๆเนาะยามดึกๆนะ
กะตีฟันออกมาได้ 20 21
อืม
25จังสิว่านะกอว่าค่ะ
25 เนาะ แม่นถูก
เพราะว่าผีเพิ่นนัดเนาะ
อืม
เพิ่นนัดหลอกเด้
นั่นหลอกก็มันก็ตี 3นะ
ค่ะ
ผีมักหลอกก็ตี 3เนาะ
ค่ะ
ตี 3มันสิเป็น 25 26 27เนาะ
เพราะว่าตี 25ว่ามีแต่ 24เนาะค่ะเนาะค่ะ
25 เออ แม่น
24
25 26 27นี่แหละ
ประมาณเนาะ
ประมาณ27เนาะ
อัตนากอว่าเนาะเอาโศกน้ำนากอเนาะ
เนาะ ตี 3 อโศกเนาะจ้ะ
ค่ะ กับฝันซ้ำนี่ว่านากอบ่
ฝันส่ำนี้แหละ
กะหูเมื่อ
เออ <chuckles>
ฝันว่าผีนี่ นัดหลอกเนาะ
นั่นหลอกมาเข้าฝัน ว่าเขามาหลอก
นัดหลอกมาเข้าฝันค่ะ
สิหลอก
จะย่ำได้สิพอกันเพิ่นว่าเนาะ
เนาะ คันพ้อกันดีดีนะตายแล้วหาเงินซื้อเลขไว้เด้อ <laughs>
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า แนมเห็นโตเพิ่นบ่นะกอ
บ่เห็นแต่เพิ่นเข้าฝันเพราะว่า
ยินแต่เสียงเพิ่นเว้าวะ
ได้ยินแต่เสียงเขาเว้ามาเลย
อืม
2 ทุ่มนี่นะเพิ่นว่า
ค่ะ
2 ทุ่มจะ 20เนาะ
ค่ะ
คันแม่นนี่คันถูกอีหลีฮ้วยเอ้ยแจ๋ว
ก็เลยหูเมื่อเนาะ
โอ้ เมื่อเลย
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะนกอสว
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนกอค่ะ ค่ะนกอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผีค่ะ ผีนัดเจอผีนัดพบเพิ่นว่าเนาะค่ะ ในตอนกลางคืนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ในเวลา 20:21 25ค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่น ค่ะ 20 01 25เนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะ วันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของนกอเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งจะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ